สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Namo Channel นะครับวันนี้นะฮะเราจะพาเพื่อนๆนะครับที่มีความสนใจนะครับเกี่ยวกับการ ถักแหหรือว่าสานแหนะครับก็จะพาเพื่อนๆนะฮะมาดูกันนะครับว่าในขั้นตอนของการ ทำแหหนึ่งผืนเนี่ยนะครับเราจะต้องมี ขั้นตอนหรือว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับ เป็น EP แรกนะฮะของซีรีส์นี้นะครับเราก็จะพาเพื่อนๆนะฮะมารู้จักกับตัวอุปกรณ์ต่างๆนะฮะที่ใช้สำหรับการทำแหหนึ่งผืนนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เราจำเป็นจะต้องมีนะฮะก็คือส่วนเริ่มสุดนะครับของตัวแหนะฮะ หรือว่าก็คือในส่วนของตัวจอมแหนะครับก็จะมีตั้งแต่เป็น จอมดอกบัวเนี่ยนะฮะ เป็นด้ายดำแบบนี้นะครับ เป็นสองสีแบบนี้นะครับสำหรับในส่วนของตัว จอมแหนะฮะตัวที่สองนะครับที่มีความ จำเป็นค่อนข้างเยอะเลยก็คือในส่วนของตัวด้ายนะฮะเล็กสุดนะครับที่ใช้ในการสานแห ที่เห็นมีอยู่มีขายอยู่ในตลาดครับก็จะเป็นด้าย3นะครับถึงด้าย6ด้าย9ด้าย12 15 18นะครับแล้วแต่ ว่าเราต้องการความใหญ่ความคงทน ทนทานขนาดไหนครับสีก็มีหลากหลายนะฮะ แต่ว่าหลักๆที่ใช้เป็นประจำก็จะมีสีขาวกับสีดำนะครับ ตัวที่3นะฮะตัวชุนสำหรับสานนะครับซึ่งชุนเนี่ยก็มีให้เลือกนะครับ หลากหลายรูปแบบเหมือนกันนะครับทั้งชุนไม้ชุนพลาสติกนะครับชุนไม้นะฮะนี่ขนาดเล็กก็จะเป็น ขนาดนี้นะฮะความกว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1เซนนะครับ ความยาว29เซนในเรื่องของวิธีการทำชุนเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำ EP แยกต่างหากออกไปอีกนะครับ ตัวนี้ก็คือในส่วนของตัวปลาสานแหนะครับซึ่งปลาสานแหเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของตาแหที่เรา จะทำขึ้นมานะฮะขนาดทั่วๆไปนะฮะถ้าเป็น แห ปลาซิวนะฮะส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ขนาดตาอยู่ที่ประมาณ 1-2 เซนนะครับ 1-2 เซน 1 1.5 ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นในส่วนของ แหสำหรับ หว่านปลาเล็กทั่วไปนะฮะก็จะใช้อยู่ที่ขนาดประมาณ3เซนนะฮะถ้าเป็นแห งมสำหรับหว่านแบบจิปาถะก็จะใช้ขนาดที่ 4-5 เซนแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแหสำหรับ ไปเขาเรียกว่า ไปงานนะฮะไปงานมหกรรมตามบ่อที่เปิดให้เข้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ขนาดที่ประมาณ 7-8 เซนขึ้นไปเวลาเราใช้งานเราก็จะต้องใช้ให้เหมาะสมกับ โอกาสที่เรา ไปนะครับก็ เพราะฉะนั้นคนหนึ่งก็ควรที่จะมีแหหลายๆผืนหลายๆแบบนะครับเนื่องจากว่าแต่ละงานมันก็ ต้องใช้แหคนละแบบกันนะครับซึ่งวันนี้เราจะพาเพื่อนมาดูวิธีการทำในส่วนของตัว จอมดอกบัวนะครับว่าวิธีการทำเนี่ย ทำแบบไหนนะครับต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะฮะในการทำก็เดี๋ยวเราไปติดตามดูในคลิปกันต่อไปเลยนะครับก็สำหรับขั้นตอนในการทำจอมดอกบัวนะครับอันนี้วันนี้ที่เราจะสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับก็จะเป็นในส่วนของ จอม ดอกบัว16 เสานะครับสีขาวนะครับจะเป็นจอมด้าย 12นะครับ จอมด้าย 12ตัวนี้เราจะใช้สำหรับสานแหขนาดตาตั้งแต่5เซนขึ้นไปนะฮะว่าแขนเนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ3เซนนะครับ3ถึง ประมาณ3ถึง 3.5 เซนนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ห่วงนี้ก็คือยาวอยู่ที่ประมาณ3เซนเหมือนกันนะครับสำหรับตัวแรกเลยนะฮะที่เพื่อนๆต้องมีก็คือในส่วนของตัว แบบนะครับสำหรับขึ้น ตัวจอมนะฮะซึ่งตัวไม้แบบเนี่ย สำหรับจอมไซส์นี้นะฮะ จอมไซส์นี้เราจะใช้ ความห่างนะฮะระหว่าง ตัว เสานะครับ อันนี้ก็คือจะใช้เป็นตะปูหรือเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะแต่ว่าตะปูก็จะหาง่ายนิดนึงนะครับก็ระยะห่างระหว่างตัวเสาเนี่ยเราจะใช้ที่ 25 เซนติเมตรนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการทำเป็นไซส์เล็กนี่นะครับอันนี้ก็คือไซส์ใหญ่ที่เราทำอยู่นะครับถ้าต้องการทำเป็นไซส์เล็กตัวนี้นะครับก็ใช้ระยะความห่างนะฮะระหว่างตะปูนะครับ อยู่ที่18เซนติเมตรนะครับก็ขั้นตอนแรกนะครับเราก็มา กำหนดในส่วนของตัวขนาดของ เสาหรือว่าแขก่อนนะครับว่าเราต้องการทำเป็น จอมกี่เสาหรือว่า กี่แขนะครับซึ่งจอมเสาคู่หรือว่าแขคู่นะครับเช่น12 16 18หรือ20ประมาณนี้นะครับให้เรา คล้อง ห่วงแรกเนี่ยนะฮะของห่วงก็คือปลายเชือกนะครับที่ฝั่งตรงข้าม เสาฝั่งตรงข้ามกับที่เรานั่งอยู่นะฮะนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการจะขึ้นเป็นเสาคี่นะฮะเช่น11 17หรือ21เสานะฮะก็คือให้เราคล้องห่วงแรกเนี่ย ตรงเสาฝั่งที่เรานั่งอยู่นะครับตรงนี้มันก็จะเป็นห่วงที่สมบูรณ์นะครับก็คือเป็น1เสา แต่ตรงนี้คือมันไม่ได้เป็นห่วงสมบูรณ์เนื่องจากมันมีเส้นเดียวเดๆอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องถูกตัดทิ้งไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่ได้นับเป็น1 1มันจะเริ่มฝั่งนี้นะฮะ 2 3 15 16จะเห็นว่า16เนี่ยมันจะคล้องฝั่งนี้นะครับเนื่องจากว่าฝั่งนี้มันคือ1เพราะนั้นมันก็จะเป็น1 3 5 7 9นะครับฝั่งนี้นะฮะ เพราะนั้นคู่ก็จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ16ก็จะอยู่ฝั่งนี้พอ16จบฝั่งนี้ปุ๊บ เราก็ต้องดึงเชือกมา ไปฝั่งนี้นะครับเพื่อให้ตรงนี้มันครบ เป็น1แขน1ห่วงนะฮะเพราะนั้นมันจะมาจบฝั่งนี้นะครับเราจะเริ่มถัก จากฝั่งที่เรา ใกล้เรานะครับไปทางนู้นนะครับ เราจะถักจากฝั่งที่ใกล้เราเนี่ย ไปทางนู้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ปลายนะครับมันจบที่ฝั่งเรานะฮะจากนั้นเรามาทำการตัดเชือกนะฮะตัดเชือกที่จะมาทำการถักนะครับยาวประมาณ3เมตรนะฮะ3เมตรเราขี้เกียจวัดเราทำไงนะฮะก็ให้ ดึงเชือกกลางแขนสุดนะครับ แล้วก็เว้นยาวไปอีกนิดหนึ่งนะฮะ ดึงกลางแขนสุดให้ยาวไปอีกนิดหนึ่งนะครับจากนั้นพับทบนะฮะ คือถ้ากางแขนสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 1.50 เมตรนะฮะแล้วก็ทำการพับทบ อีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะได้ความยาวเป็น3เมตรนะครับจากนั้นทำการเริ่มขึ้นนะครับถามว่าเริ่มขึ้นเริ่มแบบไหนนะฮะก็คือ เอาเชือกนะครับคล้องด้านล่างนะฮะนี่คล้องด้านล่างแบบนี้ คล้องด้านล่างแล้วก็ดึง ปลายสองฝั่งนะครับ ปลายสองฝั่งให้มันเสมอกันไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึง ลูดไปนะฮะให้มันอยู่ตรงกลางแบบนี้นะฮะ ตรงกลางนี้จากนั้นนะครับเอาเชือกทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ไว้ข้างบนนะฮะแล้วก็คล้องหลัง 1,100นะฮะ 1,200 สองครั้งนะครับ จากนั้นก็ดึง ถามว่าทำไม 1,200นะครับเนื่องจากว่าเราต้องการให้ตัว เนี้ยมันแบนนะฮะมันแบนเพราะฉะนั้นถ้าเราพันทีเดียวเนี่ยเวลาที่เราดึงตรงเนี้ย ไอตัวเนี้ยมันจะไม่แบนมันจะไม่ทำให้ตรงนี้มันแบนนะครับ จากนั้นเมื่อกี้เราเริ่มทางซ้ายมานะครับแล้วก็เอาขวา ทับนะครับขวาทับ ขวาทับ แล้วก็เอาซ้ายสอดล่างนะครับ ซ้ายสอดล่าง สอดล่างอ้อมเชือกขวานะครับอ้อมเชือกขวานี่แล้วก็มาลอดเข้ามาในห่วง ฝั่งนี้นะครับ ขั้นแรกหลังจากที่เราเริ่มไปเนี่ย พับไป2ทีแบบนี้แล้วนะฮะเราก็จะมาวัดระยะตรงนี้นะครับ วัดระยะ ให้ได้ตามที่เราต้องการนะมาตรฐานนะครับอยู่ที่ ประมาณ7 เซนนะฮะพอ แบบนี้ไป เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เราเอาขวาทับไปนะครับเราก็เอาซ้ายทับบ้างนะครับซ้ายทับ ให้มันเป็นห่วงแบบนี้นะครับ ซ้ายทับเสร็จแล้วเอาขวานะฮะ อ้อมนะครับอ้อมเชือกแล้วก็ลอดด้านล่างนะฮะ อ้อมเชือกลอดล่างแล้วก็ คล้องเข้ามาในห่วงนะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อกี้ซ้ายนะฮะจากนั้นก็เริ่มที่ขวานะครับขวาทับนะฮะ ขวาทับแล้วก็เอาซ้าย ลอดด้านล่างนะครับแล้วก็ลอดเข้ามาในห่วงแบบนี้นะฮะ เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จน ได้ ระยะความยาวตรงนี้เท่ากับฝั่งนี้นะฮะ ถักไปเรื่อยๆนะครับจนความยาวตรงนี้เหลือเท่ากับฝั่งนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มขั้นตอนต่อไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ เพื่อนๆก็ค่อยมาดูกันนะครับ ก็หลังจากที่เราถักจนได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะครับก็คือเนี่ย ฝั่งทางนี้นะฮะกับฝั่งเนี้ย มีความยาวเท่ากันแล้วนะครับ เราก็จะถอดตัว เนี่ยออกจากแบบนะฮะ ก่อนถอดก็วัดให้ ตัวนะครับ ก็จะถอดมันออกมาจากแบบเลยนะครับ พอถอดมานะฮะเราจะเห็นว่ามันจะมี ฝั่งเส้นที่มัน ไม่ได้เป็นห่วงอยู่นะครับ ปลายละหนึ่งอันแบบนี้นะฮะ ก็ทำการตัดทิ้งไปเลยครับ ใช้กรรไกรตัดได้ปกติเลยนะฮะ กลัวปลายเชือกมันจะรูดเนื่องจากว่า ตัวเชือกมันอยู่ตรงนี้เราถักไว้แน่นอยู่แล้วนะฮะมันจะไม่มีการรูดนะครับ เสร็จแล้วเราก็พับ ตรงนี้นะฮะที่เราถักออกมาชนกันนะครับ ให้เรามาประกบกันเป็นห่วงแบบนี้นะครับ นี่ประกบกันเป็นห่วงแบบนี้นะฮะ แล้วก็วัดปลายสองฝั่งให้มันเท่ากันนะครับ วัดปลายตรงนี้นะฮะ ให้มันเท่ากันนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการ พันเชือกนะครับ เวลาพันเชือกถ้าเป็นจอมใหญ่แบบนี้นะครับผมจะพันอยู่ที่10 รอบนะฮะ มันก็ซึ่งวิธีการพันเชือกนะฮะนี่เผื่อเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจนะฮะว่า10 รอบหมายความว่าไงครับก็คือเนี่ยครับ เราพันตรงนี้มานะฮะ พันมา10 รอบนะครับ พอพันมาครบ10 รอบได้ความยาวนี้เราพันกลับนะฮะ ถามว่าพันกลับทำไมเนื่องจากว่าเราต้องการให้ตรงเนี้ย มันเป็นตุ้มขึ้นมานะครับเราก็ จะพันไปพันกลับแบบนี้นะครับ ประมาณ พันไปพันมานะครับ3 รอบนะครับแบบนี้ ก็คือพันจากตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็พันกลับแล้วก็พันมาอีกทีหนึ่งนะครับสามทำการผูก วิธีการผูกก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะฮะว่า ถนัดแบบไหนนะครับ จะเงื่อนอะไรก็ได้นะครับเอาให้มันแน่นนะฮะ นี่ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจอมธรรมดาเพื่อเอาไปสานแหเนี่ย จริงๆอันนี้คือได้เลยนะครับก็คือตัด ตรงนี้นะครับทำจอมดอกบัวนะตรงนี้มันก็เลยจะยาวหน่อยนะฮะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอาไปทำการถักตีนกุ้งต่อสำหรับวิธีการถักตีนกุ้งนะฮะก็ให้เพื่อนๆหา เนี่ยครับตัวตะขอหรืออะไรก็ได้นะครับสำหรับเอาไว้เกี่ยวตาเพื่อที่จะถักจากนั้นเราก็ทำการค่อยๆ คลี่ตาออกนะฮะคือถ้าจะให้สวยเลยนะครับ เพื่อนๆจัดคลี่ตาให้เรียบร้อยก่อนนะครับให้คลี่ออกก่อนแต่ว่า มันจะช้านะฮะเราจะใช้วิธีการถักไปแล้วก็ เลือกเสาไปนะครับว่าเราจะเอาเสาไหนมาถักเป็นลำดับไปนะครับก็ ส่วนใหญ่แล้วนะฮะ ผมก็จะเลือกนี่ ตรงนี้มันจะมีจุดที่เรามัดนะครับ จุดที่เรามัดแบบนี้นะครับ จุดที่มัดแบบนี้นะ เราก็จะเลือกเสาที่มันอยู่ใกล้กับจุดที่เรามัดเนี่ยเป็นตัวเริ่มนะครับ ก็จะเป็นเสานี้นะฮะนี่ อยู่ใกล้กับจุดที่เรามัดนะครับเป็นตัวเริ่ม จากนั้นเราก็ เลือกเสาถัดไปซึ่งเวลาดึงแล้วเนี่ยมันชิดกับเสานี้นะครับเป็นตัวถักต่อนะฮะ เราก็จะถักแบบนี้ไปนะครับ เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ค่อยๆจัด แถวแรกเนี่ยจะถัก ช้าหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเราต้องค่อยๆเลือกมาทีละเสานะครับ ถ้าเป็นรูปแบบจอม ของเราเนี่ยเราจะถักหนวดกุ้ง2รอบนะครับเมื่อกี้เราจบ1รอบไปแล้วนะฮะอันนี้เรากำลังขึ้น รอบที่2นะครับ ถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรา ต้องจบแถวแล้วนะฮะ วิธีดูง่ายๆนะครับก็คือ เนี่ยมันจะกลับมา เจอ กันแบบนี้นะครับ นี่อันนี้คือเส้นที่เราไว้ทีแรกอันนี้คือเส้นที่เราถักมานะฮะ มันจะต้องกลับมาเจอกันแบบนี้นะครับเนี่ย ถักเสร็จมันก็จะเป็นลักษณะ กลมๆแบบนี้นะฮะตรงกลาง พอเสร็จแล้วนะครับ ถักเสร็จเรียบร้อย เราก็จะมา พันตรงนี้นะฮะให้มันโป่งขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งขั้นตอนเนี้ยมันจะเป็นตัวกำหนดรูปแบบของตัว จอบดอกบัวนะฮะว่าเราจะทำเป็นทรงแบบไหนนะครับซึ่งทรงที่เราใช้เนี่ยก็คือตรงนี้มันจะเล็กนะฮะแล้วก็มาบานออกตรงนี้ บานออกตรงนี้เพราะนั้นก็จะพันเสริมตรงเนี้ยให้มันหนาขึ้นมานะฮะ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆครับว่าเราต้องการ รูปทรงของ จอมดอกบัวแบบไหนนะครับก็พันให้มันได้ทรงนะฮะ นี่เราของเราทรงเรามันจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือตรงหัวเล็กแล้วก็มาบานออกตรงนี้นะครับ จากนั้นก็มัดเชือกครับ มัดเสร็จเรียบร้อยก็ทำการตัดลนไฟให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันต่อนะครับ ก็อันนี้คือหลังจากที่เราทำการตัดลนไฟเก็บเรียบร้อยเสร็จแล้วนะฮะ ก็จะมาสู่ขั้นตอน ถัดไปนะฮะ ขั้นตอนถัดไปก็คือ เราก็จะทำการ ดึงเสาลงมานะครับ แล้วก็จัด ระเบียบให้เรียบร้อยนะฮะเก็บรวบให้มัน เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับจะทำการมัดนะครับ เราก็จะมัดลงมาตรงเหนือตรง โคนที่เรา ทำปุ่มไว้นะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่า ทรงของดอกบัวเนี่ย มันจะเป็นทรงไหนก็ขึ้นอยู่กับตัว เชือกหรือว่าวัสดุที่เรา ทำปุ่มขึ้นมานะฮะว่าเราจะเอาเป็นปุ่มทรงไหนนะครับ แบบเนี้ยประมาณ 2-3 รอบแล้วแต่ปกติผมใช้2 รอบแบบนี้นะครับ แล้วก็ ลนไฟเหมือนเดิมนะครับ แต่ตรงนี้มีเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่จะแนะนำนะครับก็คือ เวลาลนไฟเนี่ยแต่ว่ามือต้อง ค่อนข้าง ทำมาจนชินนิดนึงนะฮะถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับก็คือเราจะลนไฟให้มันเหลือ ปลายไว้นะฮะไม่ให้สุดนะครับแล้วก็กด นี่ คือเราจะไม่ลนจนมาถึงตรงจุดที่เรามัดนะฮะ เราจะลนเนี่ย ให้มันเหลือปลายนะครับ ลนเสร็จแล้วก็ตอนร้อนๆเนี่ยก็คือกด ซึ่งเทคนิคเนี้ยตั้งแต่เราใช้มานะฮะ ไม่เคยเจอปัญหาเรื่องปมแตกนะครับเริ่มถักเนี่ยให้เราเริ่ม จากปลายฝั่ง ทางนี้ก่อนนะครับ ถักไปเพื่อถามว่าทำไมต้องถักฝั่งนี้ก่อนนะครับเพื่อที่ให้เชือกเนี่ยมันทับตรงนี้นะครับ ทับปลายไล่ไล่ไล่ไปนะครับ มันก็จะทำให้ ปลายมันไม่เพเยอเพราะว่าถ้าเกิดเราไปเริ่มตรงอื่นก่อนไล่ไล่มาบางทีตรงเนี้ยปลายมันเด้งมามันก็จะทำให้มัน ยากนะครับอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งวิธีการถักนะครับ เราจะใช้วิธีการ ดึง แขของอันถัดไปนะครับมาลอดตรงห่วงของอันนี้นะครับอย่างเส้นเนี้ยคือท่านเพื่อนเห็นนะครับดึงมันก็คือเส้นนี้นะฮะคือเส้นนี้ เราดึงจะเห็นนะครับ นี่คือเส้นนี้นะครับ เราจะดึงตัว แขของอันถัดไปนะครับมาลอด ห่วงตรงนี้นะครับ ถักวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ จนจบรอบนะฮะ เวลาทำก็พยายามไล่ไปตามลำดับนะครับ แล้วก็เวลาสอดนะครับพยายามสอดให้ครบ2เส้นนะครับเพราะว่า เวลาที่เราดึงมันจะได้ เนี่ย คือ ครบหนึ่งรอบนะครับ ก็จะได้ลักษณะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะมาทำการถักรอบที่2นะฮะถามว่าวิธีการถักรอบที่2ทำยังไงนะฮะคือเราเริ่มขึ้นตรงไหนก่อนก็ได้ครับ ที่หนึ่งง่ายก็คือเราพับลงมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็เอาเส้นแรกที่เราไม่ได้พับลงมาเนี่ยเป็นตัว เริ่มนะครับ วิธีการถักรอบ2เนี่ยก็คือเราดูนะฮะเส้นอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมี เวลาสักถักเราจะสักเป็นแบบสานนะครับเพราะฉะนั้นจะมีอันที่หนึ่งนะครับเราก็จะมา ทับอันที่หนึ่งแล้วก็มาลอดอันที่สองแบบนี้นะฮะ นี่ ทับอันที่หนึ่งแล้วก็มาลอดอันที่สองนะครับ การสาน ลายขัดธรรมดาเลยฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยฮะ เราก็จะได้จอมดอกบัวนะครับ หนึ่งอันนะฮะ เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดู วิธีการทำตัวชุนสานแหนะครับ ว่าการทำชุนสานแหเนี่ย มันมีวิธีการทำยังไงการเลือกไม้ แบบไหนผ่าไม้แบบไหนนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปติดตามรับชมกันนะครับสำหรับ EP ต่อไปนะครับก็สำหรับ EP นี้ก็คงจะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้า อย่าลืมมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับในส่วนของตัวการทำ ชุนสานแหนะฮะก็คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ